ไงดีอะแฟนคลับทุกคน กดหนึ่งเอาไงดีของอยากได้หนึ่งอยากได้สองทำไงดีสามเอางานคืนสี่กลับเอางานกลับมาคืนเอาไง อยากได้มากแล้ว มาเอาอะไร โอ๊ยเจ็บ หนูรัตยังมีชีวิตอยู่ เอ๊ะ ไม่มีวันความรักกันไม่ได้ใครเอาผัวกูฉันมาเอาผัวกูคืนมา
แม่
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะเสียงระเบิดเหรอ ว้ายพี่หญิงลีเสียงระเบิดหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
เตาแหลมาทำไมคะ เตาแหลมาทำไมคะ ไม่มีวันความรักกันไม่ได้
หยุดเล่นเดี๋ยวกูเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ได้โกงหว่าตอแหลนะเพราะว่ากูแบบเนี้ยตอแหลว่าโกงน้ำหนักอะอย่ามายุ่งกับฉันอีกนะคะ
ไปตอแหลกันค่ะ
เราชอบหนูรัตมากๆเรากับพี่อุ๋ยดูหนูรัตทุกวันเลยแต่เราไม่รู้ว่าน้องหนูรัตอายุเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่ารุ่นเดียวกับพี่เพชรหรือเปล่าเพราะหน้าน้องหนูรัตแก่มาก
ตอแหลอีสันดาน อีเป้มาเด้ อีเป้ ไอเป้ ไอเป้ มาเด้ ด้วยด้วยสุรัตน์วิภาวดีถูกทิ้ง ผู้ร้ายเยอะจังเลยสู้ผู้ร้ายไม่ไหว
ก็ไม่รู้ว่าเกลียดหรือรัก แต่เห็นแล้วมันนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอให้พี่มีนานรวยๆตายไปเราอะไรไปไม่ได้นะคะ หนูรัตยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ตายง่ายหรอก ฉันเป็นผู้หญิงความสวยฉันเป็นผู้หญิงความสวยค่ะฉันไม่ได้เป็นกระเทยฉันเป็นผู้หญิงความสวย